ที่ที่ผมจะพาไปในวันนี้อยู่นอกอิสราเอลนะครับไม่ได้อยู่ในอิสราเอลนะ เพราะว่าอิสราเอลก็มีพื้นที่ที่จำกัดหลายที่นะครับ ที่ที่ผมจะพาไปในวันนี้ก็คือ เมืองเมืองหนึ่งของคริสตจักรทั้งเจ็ดในพระธรรมวิวรณ์ นะเมืองนี้เป็นเมืองที่สำคัญมากเป็นเมืองท่าในยุคโบราณนะครับเมืองนั้นคือ เมืองเอเฟซัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน เมืองเอเฟซัส เมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่ มีความสำคัญอย่างมากนะครับในยุคโบราณนะเป็นเป็นเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากในยุคโบราณ นะครับเพราะว่าเมืองเอเฟซัสเนี่ย สำคัญขนาดไหนเป็นเมืองท่าในการค้าขาย เป็นเมืองท่า ของลัทธิบูชาเทพเจ้าอาร์เทมิสด้วย นะครับซึ่งในสมัยก่อนพี่น้องก็พอจะทราบว่าก่อนที่ข่าวประเสริฐจะจะ เต็มไปทั่วยุโรปนะฮะ สองสามร้อยปีสามสี่ร้อยปีก่อน ที่พระเยซูจะมาบังเกิดก่อนที่ข่าวประเสริฐจะมีมาเนี่ย คนในแถบนี้นะครับเป็นพวกบูชาเทพเจ้าทั้งนั้น นะบูชารูปเคารพทั้งนั้นนะครับเรามาดูเมืองเอเฟซัสด้วยกัน เมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่มีความสำคัญ ทั้งด้านการค้า ศาสนาวัฒนธรรม นะถ้าเรานึกถึงว่าเราจะไป เมืองท่าที่สำคัญในยุคปัจจุบันนะ เราจะไปนิวยอร์กอะไรประมาณนี้เราจะไป ฝรั่งเศส ไปเมืองแห่งการค้าเมืองที่ดังแล้วก็มีการซื้อขายที่ ซื้อขายสินค้าที่แน่นถนัดนะ ในยุคโบราณต้องนึกถึงเมืองนี้เลยครับเอเฟซัสเท่านั้น เมืองเอเฟซัสเป็นเมืองที่เก่าแก่มากนะครับมี ประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรีกนะโบราณนะครับ อยู่มี ประวัติศาสตร์ในช่วงเฮเลนิสติกนะครับ เรามาดูนะดูในเมืองนี้ด้วยกันนะมีที่สำคัญสำคัญนะครับ ในในเมืองเอเฟซัสอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมจะพามาดูหลักๆสักสองที่นะครับ สถานที่นี้ฮะ พี่น้องถ้าพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันเหมือนโรงหนังในบ้านเราเลยเนาะเป็นเมืองท่า ที่มีการซื้อขายและมี นักท่องเที่ยว รวมถึงคนทั้งหลายเนี่ยหมุนเวียน เปลี่ยนผ่านกันไปมาตลอดนะครับนี่เป็น theater หรือว่าโรงละครในสมัยก่อน บรรจุคนได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน คนนะครับเยอะไหมฮะ สองหมื่นห้าพัน คนเยอะนะครับ เหมือน สนามฟุตบอลครึ่งหนึ่งของสนามฟุตบอลในประเทศอังกฤษนะอะไรประมาณนั้นนะครับ จะมีการ มีมหรสพ มี การแสดงนะ เกิดขึ้นที่นี่นะคนคือต้องทราบอย่างนี้ก่อนว่าในอาณาจักรนี่คือส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันและอาณาจักรกรีกโบราณ นะครับคนกรีกและคนโรมันเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ เป็นคนที่ชอบสัมมเลเทเมาเป็นคนที่ชอบบันเทิง นะครับพี่น้องศึกษาในในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรโรมันพี่น้องก็จะรู้ว่าคนในอาณาจักรโรมันเนี่ยคนที่เป็นคนรวย เขามีวันหยุดปีหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าวัน <laughs> คิดดูนะ เราปีหนึ่งเนี่ยเราเรามีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับตามปฏิทิน ของสุริยคตินะครับ แต่คนโรมันเนี่ยคนที่ร่ำเอ่อคนที่ร่ำรวยและมีเงินทองคนที่อยู่ในเมืองค้าขายเนี่ยเขา ช่างหาความสำราญใส่ตัวนะครับ สำราญตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเขาจะ เคยชินกับการที่ได้ไป ดูมหรสพ ดูฮะมีพี่น้องเอ่อไม่ใช่มี มีนักท่องเที่ยวนะเข้ามาดู ศึกษาทางด้านโบราณคดีนะครับ ทุกวันนี้เป็นเมืองที่ไม่มีใครอยู่ไปแล้วนะสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ทางโบราณคดีไปแล้วนะครับ โอเค แล้วมีอีกที่หนึ่งนะฮะ ที่หนึ่งที่สำคัญมากนะครับเราดู theater ไปเรียบร้อยแล้วนะ theater ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีเป็นลานแสดงละครนะฮะ และอีกที่หนึ่งครับ ห้องสมุด ห้องสมุดก็เป็นห้องสมุดที่สำคัญมากที่หนึ่ง ห้องสมุดเซลเซียส เป็นห้องสมุดที่ รวม แนวคิดรวมปรัชญา รวมบันทึกทางประวัติศาสตร์ไว้เยอะแยะมากนะครับนี่ฮะ นี่คือหน้าห้องสมุดนะครับถูกสร้างขึ้น ในสมัยอาณาจักรโรมันนะครับตอนนี้ก็เป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วนะข้างหลังนี้ทั้งหมดนี้นะเป็นห้องสมุดทั้งนั้นเลย นะครับ ห้องสมุด นะถ้าพี่น้องเคยดูหนังเรื่องอาโกล่านะครับพี่น้องก็จะเคยก็จะเห็นก็จะรู้ว่าประวัติศาสตร์ของคนในยุคอาณาจักรโรมันที่ มีการเฟื่องฟูแล้วก็แสวงหาความรู้เนี่ยคนจะชอบ ไปที่ห้องสมุดเป็นอย่างมากนะครับห้องสมุด บันทึกประวัติศาสตร์ไว้เยอะแยะ นะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ขึ้นนิดนึงนะฮะ ใกล้ขึ้นนะครับ โอเค เนี่ยฮะ พี่น้องดูนะครับความโออาตการ ใน ในเมืองเอเฟซัสนะครับจริงๆแล้วเอเฟซัสไม่ใช่มีแค่ เอ่อไม่ใช่มีแค่ theater ไม่ใช่มีแค่ห้องสมุดนะมีตลาดนัดด้วยนะครับมีตลาดอโกรา นะครับซึ่งก็เป็นก็เป็นลานกว้างๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมีแค่ซากแล้วก็มีแค่เสา ซากปรักหักพังเล็กน้อยนะและอีกที่หนึ่งที่สำคัญก็คือ สำคัญทางโบราณคดีนะแต่ไม่ได้สำคัญกับใจของเรานะอีกที่หนึ่งก็คือวิหารของอาร์เทมิสนะครับ เป็นที่ที่คนในยุคโบราณไปแล้วมาที่เมืองเอเฟซัสแล้วก็ต้องไปที่นั่นแล้วคริสตจักรที่อยู่ในเมืองนี้นะก็อยู่ค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมันนะครับในการในช่วงเวลาของการครอบครองของกษัตริย์เนโรนะครับซีซ่าเนโรเนี่ยคริสเตียนโดนกลุ่มโดนข่มเหงมาก นะครับแล้วเมื่อซีซ่าเนโรหมด ยุคของเขาไป กษัตริย์โดมิเชียน นะครับก็ขึ้นมามีอำนาจซึ่งข่มเหงคริสเตียนร้ายแรงกว่ากษัตริย์เนโรเสียอีกนะครับ นะพี่น้องเรามาดูนะ เห็นลักษณะของเสาลักษณะทางด้านสถาปัตยสถาปัตยกรรมไหมครับ ดูนะ มีการทำเสาทรงโครินเธียนนะครับเป็นเสาที่ เอกเป็นเอกลักษณ์ของอาณาจักรกรีกและโรมันนะฮะ แล้วก็มีพี่น้องเห็นภาษาไหมครับมีภาษาละตินด้วยนะภาษาละตินเนี่ย ก็บันทึกนะผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ไม่ได้ไม่เคยเรียนภาษาละตินนะแต่ทำนองประมาณว่ายกย่องและ ยกว่ากษัตริย์โดมิเชียนเนี่ยเป็นเหมือนพระเจ้านะครับ ที่น่า ที่น่า น่าตกใจนะสำหรับสำหรับคริสเตียนยุคนั้นที่อยู่ในเมืองเอเฟซัสเนี่ยผมไม่รู้ว่าอยู่ ความเชื่อรอดมาได้ยังไงนะครับเพราะว่าการข่มเหงก็เยอะ เมืองนี้เป็นเมืองโลกีด้วยเป็นเมืองที่ มีการค้าประเวณีนะฮะมีการ ผิดประเวณีกันเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นเมืองที่คริสตจักรเอเฟซัสเนี่ย ไปอ่านดูในหนังสือเอเฟซัส จดหมายของอาจารย์เปาโลเราก็จะทราบว่าเปาโลเนี่ยหนุนใจให้คนผู้เชื่อในเมืองเอเฟซัสเนี่ย อธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดต่อสู้กับเทพผู้ครองอิทธิเทพสติสติเทพเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเอเฟซัส เป็นหัวเมืองของการบูชาเทพพวกนี้ นะครับและไม่ใช่แค่นั้น มีรูปปั้นของกษัตริย์โดมิเชียนด้วยนะครับอยู่ทางทิศใต้หันไปทางทิศใต้นะอยู่ทางท่าเรือเวลาคนขับเรือมาเนี่ยในสมัยโบราณเวลาคนพายเรือมามีเรือ เอ่อสำเภาขายของเข้ามาเทียบท่าเนี่ยจะเห็นรูปปั้นของกษัตริย์โดมิเชียนก่อน นะครับแสดงว่าอะไรฮะเขาเหมือนกับว่าเอ้ยตัวเองกษัตริย์โดมิเชียนเนี่ยเป็นเหมือนพระเจ้านะ เขามีบันทึกไว้ว่ากษัตริย์โดมิเชียนเรียกตัวเองแล้วพยายามจะสวมตัวเองเข้ากับ คือให้คนคริสเตียนมาบูชาเขาเรียกตัวเองว่าเป็นบุตรมนุษย์เรียกเรียกตัวเองว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าเรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้าก็มีนะเรียกตัวเองว่าเป็น พวกพระผู้ช่วยให้รอดนะในสมัยนั้นโดมิเชียนเรียกตัวเองว่าพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ผมเชื่อว่าคริสตจักร ของเมืองเอเฟซัสเจอหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะครับนี่ก็เป็น ข้อคิด สำหรับ การที่เราเองมาเที่ยวเนาะมาดู สถานที่ทางโบราณคดีเราก็ได้เห็น ความยิ่งใหญ่ ของเมืองนี้นะนี่คือถนนสายหลักด้วยนะครับ ที่มีการบูชารูปเคารพและขายสิ่งของเนี่ยเต็มถนนฟากนี้เลยนะผมเคยดูแล้วก็เจอภาพที่เขาจำลองนะจำลองภาพเมืองนี้นะโอ้โหมีแต่รูปเคารพทั้งนั้นเลย นะเนี่ยพอพอจะดูเห็นภาพไหมครับ พวกเสาพวกแท่นทั้งหลายเนี่ยแท่นพวกนี้นะ ก็จะมีรูปเคารพวางอยู่หน้าร้านหน้าบ้านขายรูปเคารพกันเป็นว่าเล่นนะครับ นี่แหละฮะคือสภาพของเมืองเอเฟซัสแต่ว่าผู้เชื่อในเมืองเอเฟซัสก็เป็นผู้เชื่อที่ เข้มแข็ง เป็นผู้เชื่อที่ แสวงหาพระเจ้า นะครับแต่ก็มีสิ่งที่ธรรมวิวรณ์เตือนไว้จำได้ไหมฮะ พระธรรมวิวรณ์ได้ก็ได้เตือนไว้ ว่าให้แสวงหาพระเจ้านะ อย่าละทิ้ง ความรักดั้งเดิมของพระเจ้าจำได้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่าผมก็อาจจะไม่ได้ย้ำตรงนี้นะ โอเคดูดูดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ในพระธรรม วิวรณ์บทที่สองนะครับบอกพระเจ้าบอกว่า ให้มีความเพียรนะ ย้ำเตือนว่าให้มีความรัก อย่าละทิ้งความรักดั้งเดิม นะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเตือนเมืองเอเฟซัส นะครับ และก็ก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าผมไม่ได้มาสอนพระธรรมวิวรณ์นะ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ประวัติศาสตร์ได้ได้ย้ำเตือน ในความยิ่งใหญ่ ของเมืองเอเฟซัสก็มีจุดจบ นะครับเพราะว่าเขายิ่งใหญ่โดยปราศจากพระเจ้า นะครับเขายิ่งใหญ่โดย ต่อต้านพระบุตรของพระเจ้านะก็สิ้นสุดโดยเป็นซากแบบนี้แหละครับ